ไม่ตีเด้อดีนี้เด้อ ไม่ตีเด้อตีแล้วป้าร้องไห้เลย
องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายเตรียมจัดงานมหกรรมไม้ของอาเซียนเชียงรายสองพันสิบสอง
หัวคือแดงไทยลูก ว่าแม่นโตไปลองย้อมผมให้เขา
ระหว่างวันที่ยี่สิบสองธันวาคมถึง
โบ
หก มกราคม
ไม่กล้า
ลอง
โดยปีนี้จะมีการจัดประกวดไม้ทางเรือและแม่น้ำ
ตีใจทำไม
ไม่ให้ตีเด้อถ้าตีแล้วป้าร้องไห้เลย
กกการจัดตลาดไม้อาเซียน การประกวดมิสอาเซียน
ใครตีป้าจะร้องไห้เลย
ที่สำคัญนักท่องเที่ยวยังจะได้สัมผัสกับหิมะที่ตกตลอดงาน คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมงานกว่า สาม ล้านคน
โอ้ของป้าอันนี้ของป้า
ด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองจำเป็นต้องประกาศระงับการก่อสร้าง
เอาไปเก็บลูกสกปรก
และงดใช้ท่าเทียบเรือเกาะเสม็ดหลังกรมอุทยานประกาศระงับและไม่อนุญาต
สกปรก นี่สกปรกเออ เออ
ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการเป็นอยู่ของชาวบ้านเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวและการขนส่งสินค้าบนเกาะ
เออสกปรก อัน เขาต้องไปเอาเองที่บอกป้าสั่งไว้
เดี๋ยวเขาจะมาส่ง
เสม็ด
เขามีเวลาส่ง
ส่วนประเทศไทยที่จังหวัดนครไทยในช่วงเวลาที่ฝนตกหนัก
เปื้อนเปื้อนเปื้อน
กลับเจอ
ไม่
ไม่เอาลูก
ความสูญเสียที่สร้าง
เอายอไป
สกปรก
ขนาดใหญ่ใน
ไปเก็บไปลูกไป
ไว้
บ้านของชาวบ้าน
ไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
ด้วยการใช้สารเคมีฉีดพ่น
โอ้โห
ใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงจึงจะมา
เออเก็บเก็บลูกเก็บสวยๆเออ
สร้างความโล่งอกให้กับชาวบ้าน
น้องเก่งจังเล
ทีเดียว
ยเก่งจังเลย
ด้านเกษตรจังหวัดมหาสารคามเตือนชาวนาให้หมั่นสำรวจแปลงข้าวให้สม่ำเสมอ เนื่องจากในช่วงเข้าสู่ฤดูหนาว ซึ่งมีน้ำค้างแรงในเวลากลางคืน หมอกลงจัดในตอนเช้า และร้อนอบอ้าวในเวลากลางวัน แต่ว่าจะมีผลดีต่อต้นข้าวที่กำลังออกรวง และอาจจะทำให้ต้นข้าวในระยะตั้งท้อง ประสบปัญหาโรคราน้ำค้างได้ ส่วนผู้ประกอบการลำไยอบแห้ง หก จังหวัดทางภาคเหนือ
หืม
บุกชุมนุมหน้าบ้านอดีตนายกรัฐมนตรี
หืม
สมชายวงศ์สวัสดิ์ที่จังหวัดเชียงใหม่ขอให้ประสานงานกับรัฐบาล
เขานำมาส่งอ่ะพวกไปเอาเอา
ให้ช่วยแก้ไขปัญหาราคาลำไยตกต่ำ
เขาไปสั่งไว้แต่เหิงเนาะ บ่ยากหรอก
และช่วยแทรกแซงราคา หลังอดีตนายกรัฐมนตรีรับเรื่อง
บ้านโมง
ล้มล้มล้ม
จะดำเนินการอย่าง
นี่ไปเอาปลาเขาหมด
เพื่อน ไปล้างมือไปล้างมือ ไปล้างมือไปล้างมือล้างมือ
แสบตาด้วยค่ะ
ไปล้างมือก่อน